อ่ะ
มาเล่น Tetris กันครับ อันนี้เอา สองคนเลยนะ แข่งกันนะ เอาด่านยากๆเลย อ่ะ เลื่อนลงมายากสุดเลย มาลองดูดิว่า เอาเอาสิบสองเลย ดูนะ ว่าใครจะ ใครจะชนะก่อน โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย ไปก่อนเลยครับ
<laughs> เร็วไป
โอเค โอเค อ่ะ มาแข่ง Tetris กันใหม่นะครับ รอบสองนะครับ สองคน ดูที่ว่า เอา เอาเลเวล
ด่านเก้าได้แต่ว่าสปีด
เก้า ความเร็ว ความเร็วเอา เอาแค่หกก่อนแล้วกันนะครับ
อ่า
ลองดูใครจะชนะนะครับ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม โอ้ย มาแล้วตัวแรกก็ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ
โอ้โห โอ้โห มีปื๊ดปื๊ด
โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย
โอ้โห ไวจัด ไวจัด
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย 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 แย่แล้วครับ แย่แล้วครับ ไปก่อนอีกแล้วครับ
อุ้ย
จบครับ
อ่านะครับ วันนี้มาเล่น Twin Bee กันนะครับ
เกมเล่นสองคนนะครับ มาช่วยกันครับ
พี่น้อง
นะครับ กด
เกมนี้ไง ยิงระฆังนะครับ
ระฆังเปลี่ยนสี
โอ้ยโอ้ยไม่เลี้ยงเลย ไม่เลี้ยงระฆังกันเลย
เฮ้ยระฆังแดง
ระฆังแดง ระฆังแดง ระฆังแดงระฆังแดง
โอ้ย
ระฆังแดง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ตรงนี้กินเชอร์รี่ได้ไอ้แอปเปิ้ล
มันไม่ได้ปืนนี่หว่าระฆังแดงอ่ะ
แต่ข้างในเป็นเกาะ ถ้าถ้าสีขาว ถ้าสีขาวจะเป็นปืนคู่
อ้าว
เอ้ยกินสตรอเบอรี่ อ่า
โอ้ยยิงไม่โดน
ถ้าถ้าเป็นสีเขียวจะเป็นความเร็ว
เลี้ยงมันนะไอ้ขาวเฮียแววขาว
หมอมาหมอ
หาหมอหาหมอ
หมอมาโอ้ย
เฮ้ยขาวขาวเออ
หมอมา
แดงแดงโอ้ยไม่เอาแดง
ถ้าเกิดมันถ้าเกิดมันแดงไปแล้วมันจะไม่มาซ้ำแดงอีกแล้ว
มันจะไม่แดงนะใช่ไหม
เนี่ยแต่หน่อไม้เนี่ยมันจะแอบยิง แอบยิงเราอยู่เรื่อยนะไอ้พวกหน่อไม้เนี่ยต้อง กดกดอีกปุ่มหนึ่งอ่ะ กด A อ่ะมันก็จะสามารถไปเรดาร์ทิ้งบอมมันได้
หมอหมอหมอ
โอ้ยเข้าหมอก่อน
หมอมารอบเดียวนะครับ หมอไม่มาบ่อย
เจอหัวหน้า
โอ้โห
เออเนี่ยคลิกขวาเนี่ยทิ้งบอมลงไป
เดี๋ยวบังเดี๋ยวบังเหลี่ยมให้บังเหลี่ยมให้
เกมนี้ต้องต้องตาไวอ่ะ
บังเหลี่ยมให้บังเหลี่ยมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เล่นไปเถอะไม่ต้องไม่ต้องบัง
มาเขียวเหลือง หยุดเวลาอีกรอบหนึ่ง
เดินไม่ได้มันอยู่
หยุดเวลาอีกรอบหนึ่ง เอาดาว
มันลื่นไงอยู่ตรงโคนมันลื่น
โอ้ไม่ได้ปืนเลยด่านนี้ อ่ะ ครับมา เกมเล่นสองคนนะครับพี่น้อง อีกหนึ่งเกมนะครับ ไอแมน กดยังไงล่ะ ฮะ พี่สีฟ้าน้องสีชมพูนะครับ อ้าว
อ้าวเกิดอยู่ข้างล่างเลย
ตีนกฮะ อ้าวเมื่อไหร่จะขึ้นมาเนี่ย
ขึ้น ขึ้นไม่ได้
โอ้โห ขึ้นมารูเดียวกันเนี่ยโอ้โหจะลงมาทำไม ลื่นอยู่นะ
อึ๊บ อึ๊บ
เอาแล้ว
อึ๊บ อึ๊บ
เอาเราไม่เอาองุ่นเนาะ
อึ๊บ
อ้าวงกไงงก งกเลยต้องรออีกรอบเลย
ไปแล้ว
<laughs> bonus stage นะครับ ก็ก็แกล้งกันได้นะครับ อย่างนี้ ตอนนี้ เวลาอยู่นะครับ ได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้
โดดไม่ขึ้น
โดดไม่ขึ้นฮะ ตัวหนัก
อึ๊บ อึ๊บ ไอ้
ครับ หมดเวลาครับ หนึ่งวิ เรียบร้อย
อ่า double ใช่ไหม
เออ มาแล้วครับ เทนนิส double game นี่ตัวขาวกับตัวฟ้า ตัวน้องตัวขาว ฟาว ฟาวก่อนเลย มาหนึ่งฟาวก่อนเลย ตามกติกาเทนนิสสากลนะครับ เรา ว่าว <laughs> ตีว่าว
ไม้มีรู
ลูกแรกก็ว่าวเลยนะครับ
อืม
ฟาวนะครับ อ่า อ้าว ทำไมเราโดนตัวเราล่ะ <laughs> สองทีแล้วนะครับ
ถึงหน้าเน็ตเลย
ไอเสื้อขาว โอ้โห
นี่
แย่งเลย
แย่งเลยแย่ง
แย่งเลย ไอเสื้อขาวอย่าไป อย่าให้มันตี
อ่า
โอ้โห เอสเอส เสิร์ฟเอส นี่ขึ้นหน้าเน็ตเลย
ออก
เรียบร้อยครับ มันเล่นเป็นไหมเนี่ย ไอ้เสื้อขาวเนี่ย
สี่สิบ
นี่แน่ ตีโดนแล้ว
ออกเปล่า
ไม่ออกสิกลางสนาม อ้าว โดนตัวเราอีกแล้ว แพ้เลย